เดี๋ยวมา ตำถั่วนะคะตำถั่วนะคะ
ตำถั่วยังไงให้สวยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนที่ <laughs> สอนวิธีว่าตำถั่วยังไงให้สวยนะครับผม
เออใช่ใช่ใช่ดูเอาเด้อดู
เราต้องตำไปแล้วก็เขียนคิ้วไปนะครับ
เขียนคิ้วเลยไหมเอานี่เขียนเลยไหม แสบหูแสบตาอีกแล้วไอ้ โอ้ไอ้ตกหัว อันนี้ ร้านอาหารชายคานะจ๊ะตำถั่วนะคะ ตำถั่วตำถั่วค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
ชายคาเซนเตียนนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้วันเกิดก็ไม่ได้เกิดดีๆอ่ะต้องมาทำงานอีกค่ะ
ถนนอะไรครับถนนอะไรครับ
จงชิงลู่ค่ะซานต้วนอีปาซื่อห้าวค่ะ
ลาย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 ไทย
ถ้า ผู้ใดว่างๆน้องๆหรือทุกคนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะว่างๆเชิญได้นะคะร้านชายคาค่ะ
ใครจะกิน
เซียนเตี้ยนค่ะ
ใครจะกินตำถั่วสวยๆมาร้านนี้นะครับ
คนตำคนตำคนตำ
อันนี้ตำถั่วนะครับ อันนี้สวย
โอ้
ๆเจ๊เจ๊โซดาอยู่ไหนครับโซดา
โซดาอยู่ข้างล่างจะไอ้ไปยกมาลังหนึ่งเลย ยกมาให้หน่อยในไอ้ เจ๊หญิงนะคะ ร้านชายคาตำถั่วค่ะ
จะชอบตำ
เชิญได้นะคะผู้ไหนว่างมามาด้วยค่ะมานะคะ
ชอบตำค่ะ
ชอบตำค่ะชอบตำโคกใหญ่ด้วยค่ะโคกเล็กไม่มากค่ะ
โซดาให้เจ้าเจ๊
ไอ้
ถ่ายหมดเลยไอ้ถ่ายหมดที่ก็ตายกัน
พี่ครับ
楼下一直要叫我
เพื่อนพี่เหรอ
凉拌这个产品，不做了，真的不做了。
Happy birthday
Happy birthday
พี่หญิงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องชายทุกคนนะคะ
พี่หญิงทำอะไร
ตามถั่วให้ข้างล่างเนี่ยน้องๆจะเอาตามถั่ว
บ๊ายบาย
จ้า นุช ปลาร้านะคะปลาร้าค่ะ ตามถั่วของร้านชายคานะคะแซ่บค่ะ
ปลาร้าไม่แซ่บเท่าหนูนะครับ
หนูแซ่บกว่าค่ะ แต่เธอรู้ได้ยังไงว่าหนูแซ่บเธอยังไม่ได้เคยกิน
อยากรู้มาลองชายคานะคะว่าปลาร้าแซ่บหรือคนแซ่บค่ะ
เอาตายแล้วลืมกดถ่าย
ไม่รอแล้วมันจะเที่ยง
มาแล้วมาแล้ว
ของหนูคนเดียวได้หรอ
หนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกลูกพี่มาแรง
มันไม่มีฟอยล์จุดเหรอ
ชิมแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ใช่ครับผม เจ๊หญิงคนสวยครับ
โน่นน่ะเอาละไม่จะได้ถ่ายรูปกันเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะสวย
ไป
ไปหมดแล้ว
Happy
ขอให้พี่หญิงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
ขอให้ผมมาได้ใหญ่กว่าเดิมเลย ขอให้รวยรวยขอให้เป็นสาวตลอด
สาว2,000 ปี2,000 ปีเนาะ
จับมือหน่อย รักมาก
เจ๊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 
เอาไม่ได้มาเป่าอ่ะอธิษฐาน นั่งแล้วลุกมาเลย
นั่งแล้วลุกบ่ได้ที่นี่
Happy birthday to you.
ว่าจะจัดพรุ่งนี้
จ้าจัด
แล้วเราที่นี่
เครื่องนี้
ไอเบ้ไอเบ้
กันหมดเลย
ไอเบ้ไอเบ้ ป๋าบอกว่าเขาเป็นคนถ่าย ลูก
ใช่
ลูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ฮะ
你是哥ป๋าเป็น
来，我在前面都是矮一点。啊啊，
เร็วเร็วเร็ว我要光脚，我要光脚。
จะจับเค้กให้ด้วยดิไป
ชัว
อันนี้โอ้ยปวดขา
เออเพื่อนเนี่ย
ไอพี่เอไม่ได้ถ่ายเลย
<laughs>
นี่ไม่ถ่ายเลย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมจะเรียกแล้วนะครับลูกเช็ดแล้วก็กลับแล้ว ลูกเช็ดแล้วกลับแล้วนี่เนี่ย
ไป
ยาวเปล่า
สุดท้ายครับขอให้อยู่ดีมีแห้งครับลำลำด้วยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอะไร
ขาเบื้องกล้องเนี่ยโอ้ยกูรู้เซ็ง
เราเซ็ง
เบื้องกล้องเนี่ยนะ
มีแสงแสงเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ฟังไม่ถูก
ว่าใหม่ดิ
โอเคครับเจ๊โอเค
มาจ๋าเขาว่าใหม่แบงค์มาร้อย
เจ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆทุกคนนะคะน้องๆลูกๆทุกคนจ้ะไป
ขอให้เจ
ฝั่งนี้หน้าขาวอ่ะพี่หน้าขาวเลยฝั่งนี้น่ะ
นี่เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม เทโอสวยมากเลยมุมเนี้ย
แชร์ขอบคุณเช่นกันไปโต้ ให้มันหมดหมดความสบาย
สวยอยู่
ไหนดูดิ
โอ้ยไอ้พวกเราสองเนี่ย
เอองามว่ะ
不要สวน
ชวน เออเอาไม่แข็งก็ได้เออไม่แข็งแล้วเออ
ไม่แข็ง
โอเคเนาะ
ร้อนหรือไม่เอาให้
มีอะไรโทรมาหน่อยมีทางโทรมา
ขออนุญาตถ่ายแล้วป๋า
我爸妈。